กรอบสนั่นหู สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับอีสาน family กินแบบบ้านๆ มื้อนี้สิพามากินตำเหลาทะเลหมึกกุ้งเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มาเบิ่งสีน้ำตำแซ่บๆ เผ็ดนัวคือเก่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาหมึกกับกุ้งเนาะจ้ะ หมึกได้สุกแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง ตำใส่บักกอกคือเก่า ปลาหมึกนี่ลวกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นลูกปลาหมึกกล้วยเนาะจ้ะ ตัวน้อยๆ พอดีคำ ตัวละคำไปเลยเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ตำใส่เทิงพริกแห้งเทิงพริกสดเนาะจ้ะ จะได้หอมๆ เนาะจ้ะพี่น้อง พริกแห้งนี่จะเฮ็ดให้ส้มตำเฮาหอมเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ หอมแซ่บ ได้ผักบุ้ง ได้ข้าวปุ้นมากินแกล้มพร้อมจ้ะ ตอนแรกว่าจะซั่วใส่กันลืมจ้ะพี่น้องจ้ะ ก็เลยเอามากินแกล้มก็ได้เนาะจ้ะ ผักก็สิเป็นผักบ้านๆ คือเก่า ผักนำห้วยนำฮ่องเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ เป็นผักบุ้งจ้ะพี่น้อง ยามนี้นี่หน้าแล้งเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ผักบุ้งก็สิประมาณนี้ แซ่บเด้อจ้ะ ยอดแบบนี้ ก็ได้ผักเหลือๆ มากินนำจ้ะ ผักสะเดาจากเมื่อวานเนาะจ้ะ นี่กับผักใบบัวบกกับผักชีลาวเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ แกล้มด้วยแคบหมูเนาะจ้ะ มาแซ่บๆ นำกัน ลงมือลุยเลยจ้ะ โอ้ย เว้าผิดเว้าถูกอยู่จ้ะพี่น้อง หิวข้าวแฮง มาแซ่บๆ นำกันบาดนี้ สีน้ำตำมาแบบนัวๆ คือเก่าเนาะจ้ะ เฮีย ความซุ่มซ่ามตลอดเนาะจ้ะพี่น้อง บ่เคยว่าสิบ่ซุ่มซ่ามเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ มาแซ่บๆ นำกันลุยเลยจ้ะบาดนี้ นัวแฮง กินหมดไปหลายเติบแล้วจ้ะพี่น้อง ลืมกดถ่าย ลืมกดกล้องเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ นัว แซ่บ กุ้งสดๆ เนาะจ้ะพี่น้องจ้า หวานๆ เด้งๆ เลยจ้ะเนื้อ ได้โรยเม็ดกระถินมาพร้อมจ้ะ หน่อยหนึ่ง ช่วงนี้แห้งหมดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่ค่อยมีแล้ว สุดยอดเลยจ้ะ เป็นหมึกกล้วยเนาะจ้ะ ตัวน้อยๆ พอดีคำ ลวกมาเรียบร้อยแล้วจ้ะ ตัวละคำไปเลยจ้ะ ใส่ผักกงฉ่ายมานำจ้ะ ผักงูเขียวเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ กรอบสนั่นหู บ่ได้ตัดจ้ะ ค่อยได้อรรถรส กรอบ หยิบบ่ขึ้น สะเดาขมจ้ะพี่น้องจ้ะ เหลือจากเมื่อวานเนาะจ้ะ หวานเป็นลมขมเป็นยา กินเพราะเป็นยาเนาะจ้ะพี่น้อง ให้กินหลายก็กินบ่ได้หรอกจ้ะ ตัวนี้ยาวแฮง สองตัว เนื้อกุ้งหวานคักจ้ะพี่น้องจ้ะ หวานแซ่บเนาะจ้ะ ตำใส่บักกอก แซ่บ ยอดแนวนี้แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ หวานแฮง แซ่บคักจ้ะพี่น้อง มาล่ะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็มาในเมนูตำเหลาทะเลหมึกกุ้งเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แซ่บคักขนาดเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตำมาแบบน้ำตำเผ็ดนัวคือเก่าเนาะค่ะ นั่นล่ะค่ะ ก็สิขอจบคลิปลงล่ะค่ะ ถ้ากินมูมมามก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อนล่ะค่ะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ให้เกียรติเข้ามาติดตามและรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องน้อยๆ ได้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเด้อค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ